มื้อแรกพวกเราต้องกินข้าวแกงค่ะ เพราะว่าไม่อิ่ม
No.
เออเราจะไปไหนคะวันนี้
Go eat.
Go eat เหรอที่ไหนคะ
I don't know.
อุ้ยใครเอ่อข้างหลังอุบาทมาก ดูสิใครเอ่อ
วันนี้เราไปหาข้าวกินกันที่ hartamas นะคะ เป็นวันหยุดของ malaysia ค่ะ เป็นวันรายอนะคะ อาหารมุสลิมก็จะปิด ก็เลยต้องไปหาข้าวแกงคนจีนค่ะ มาถึงแล้วค่ะ เราก็ขับรถเวียนก่อนนะคะ เพราะว่าร้านอาหารยังไม่เปิด เรารีบมาเพราะกลัวรถติดค่ะ อันนี้จะเป็น พระราชวังด้านหลังนะคะ มันเราขับรถเล่นมาทางด้านนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะไปทาง hartamas อีกรอบหนึ่งคนละฝั่งกัน เวียนหาที่จอดรถอยู่นานมากค่ะ เพราะว่าเที่ยงพอดีแล้วก็รถเยอะมากค่ะ
Guys, look, Burger King.
Got man, so many people waiting.
Burger Korea.
This one luck
Minus
I never have chance to park.
Just Thai six. Oh, they got thirty-eight for uh, one hour Thai treatment. thirty-eight
That one what food or massage?
Massage.
รถเยอะมากจริงๆค่ะ อันนี้ไม่มีที่จอดเลย อันนี้รอบที่สามแล้ว ก็เลยไปจอดฝั่งอีกที่หนึ่งนะคะ ใกล้ๆใกล้ๆกับที่เออเขาเรียกว่าใกล้ที่ดับเพลิงนะคะ ก็ได้ที่จอดรถพอดีเลย ตรงนี้จะเป็นแหล่งแบบว่า
โอ้ยคอนโดนี้สวย
คนเกาคนญี่ปุ่นอยู่เยอะมากค่ะ
มีที่ซันนิวคอนโดอ่ะ โนละเฟลิต้า so many people.
Maybe you want Hong Kong.
ติมซ่ามา ไม่ป๊าป้าไปไหนแล้วอ่ะ
There, they go there.
อ๋อวันนี้ร้อนนะ อากาศร้อนมาก
Go lah inside.
วันนี้อากาศร้อนนะคะ เราอยู่ที่ hartamas หาอะไรกินกัน อีสานไทย มีร้านอีสานไทย Herbal Therapy Body Club และย่านนี้ก็คือถ้าใครชอบแบบสายญี่ปุ่นนะนะ สายญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเออมาตรงนี้ได้ ทำไมแดดมันแสงมันนั่นหน่อยเออได้แล้วเมื่อกี้แสงไม่สด ตอนนี้เราอยู่ย่าน hartamas นะคะ เป็นย่านที่แบบ ย่านอะไรลูก
Huh?
ญี่ปุ่นเยอะใช่ไหม
What's that?
เป็นย่านที่แบบคนญี่ปุ่นอยู่เยอะ สายญี่ปุ่น เออ เป็นแหล่งแบบ เออ อาหารญี่ปุ่นก็จะเยอะ วันนี้เรามากินอะไรดี ปกติเราจะมาที่นี่เพื่อจะมากินข้าวแกงร้านหนึ่ง อร่อย แล้ววันนี้ก็เป็นวันรายอด้วยก็เลย ต้องหาร้านข้าวแกงแหละกิน อยากกินอาหารญี่ปุ่นอยู่แต่ว่า อาหารญี่ปุ่น อยากกินอาหารญี่ปุ่นอยู่นะ เดี๋ยวหัวค่ำละกันอาหารญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขอกินข้าวแกงก่อน มื้อแรกพวกเราต้องกินข้าวแกงค่ะ เพราะว่าไม่อิ่ม หน้าตาร้านก็จะ เอาอะไร ไม่เอาอ่ะ กินข้าวดีกว่า กินข้าวแกงนะคะ นี่ the rice อยู่ตรงนี้เอา rice มา
ร้านเอ่อ coffee shop คอฟฟี่เตียมของคนจีนนะคะ ชื่อว่า เอส วัน วัน นะคะ เราจะมากินร้านนี้เดือนละครั้งค่ะ มันจะมีร้านอาหารไทยด้วยนะคะ เป็นแบบว่าสั่งนะคะ หลังจากกินเสร็จแล้วพวกเราก็เดินเล่นต่อเพื่อย่อยนะคะ
มีคนเดียวที่ไม่เข้าพวกวันนี้ก็คือพี่เลเน่นะ
เดินไปเรื่อยๆ เดินดูว่ามีอะไรให้น่ากินไหมขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากกินเสร็จแล้วก็เดินเล่นต่อนะ
แต่ว่า เหมือนฝนกำลังจะตกก็เลยบอกเด็กๆว่าเออเรารีบไปที่จอดรถกันดีกว่า เพราะว่ามันไกลที่จอดรถนะคะ
เดินเล่นต่อ
สภาพแวดล้อมบรรยากาศก็จะมีร้านนวดเยอะ แล้วก็ร้านอาหารญี่ปุ่น
มีร้านนวดนะคะ
เยอะค่ะ แล้วก็ร้านจีน แล้วก็ก็มีร้านทั่วไปนะคะ เป็นย่านแบบกลางคืนก็น่าจะคึกคืนอยู่ค่ะ
ไหนลูก
ก่อนที่จะไปถึงที่จอดรถก็ขอเดินถ่ายรูปชุดเล่นก่อนนะคะ นานๆจะได้ใส่ชุดนี้ ก็คือถือว่าหนึ่งปีใส่หนึ่งครั้งนะคะ
โอเคน้องเดิน
ชุดรายอ เราเป็นคนขี้ร้อนแล้วก็ผื่นขึ้น เราจะใส่ชุดแนวนี้ไม่ค่อยได้นะคะ ถ้าใส่ได้ก็จะเป็นแนวแบบว่าเบาๆบางๆ
ที่นี่เอ่อร้านร้านนวดจะเยอะพอๆกับร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ ที่ hartamas
หลังจากที่เดินที่ hartamas มาพักหนึ่งแล้วก็กลัวฝนตกนะคะ
ฮะ
รถติดอะไรเงี้ย ก็เลยรีบรีบคิดว่าจะไปไหนต่อ ก็คือมาที่วันอุตามาช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ค่ะ อยากจะกินอาหารญี่ปุ่น เมื่อกี้อยากจะกินที่ hartamas เลย แต่ว่า ฝนมันจะตกละ ก็เลยเปลี่ยนใจกันมาเดินในห้างกันนะคะ วันอุตามาเป็น shopping center ที่ใหญ่มากๆนะคะ อยู่ใกล้ๆกันอยู่ที่ดามันสราค่ะ ก็ยังไม่หยุดที่จะหาอาหารญี่ปุ่นแบบกินเล็กๆน้อยๆนะคะ ดูดิ อยากกินเส้นอันนี้ แล้วก็อยากกินซูชินิดๆหน่อยๆให้หายอยากอะค่ะ ซูชิหน้าตาก็น่ากินนะคะ ปลาโอ ตกใจไม่เคยเห็นสีดำนะคะ
Where the this fish very dark
แต่พอหาข้อมูลดูเขาก็บอกว่าปลาโอสีดำมีนะคะ ก็รสชาติก็ไม่เพี้ยนไม่เปลี่ยนกับปลาโอสีแดงนะ อร่อยเหมือนกันค่ะ ให้กินพอหายอยากนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็จะเดินเล่นในห้างแป๊บนึง ฝน หยุดก่อนแล้ว
You can take that one is the
ก็เราก็ค่อยกลับบ้าน กันนะคะ
onion just now.
น้องเม่ก็ฝึกกินปลาแซลมอนครั้งแรกค่ะ คือนางชอบกินปลาแซลมอนแต่ว่าเป็นนึ่งกินกับเป็นคล้ายๆ เมี่ยงปลาแซลมอนแบบนึ่งนะคะ วันนี้ลองกินแบบไม่สุกดูนะคะวันนี้ ปกติจะทำแบบนึ่งแบบนี้ให้นะคะ เนี่ยค่ะ จะกินกับผักเป็นเมี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะสั่งปลาเป็นเซตๆแบบนี้มานะคะ สดมากค่ะ
หลังจากที่เราไปเดินเล่นในห้างไปกินอาหารญี่ปุ่นแล้ว ตอนนี้เราก็มากินอาหารอะไรนะลูก
Go away.
อ๋อพี่เลนกินอะไรนะ banana leaf อะ
No lah, that one we eat coconut leaf.
Coconut.
<laughs> I don't support me.
คนเยอะอยู่นะเดี๋ยวลูกมากิน banana leaf จิ้ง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  You don't want อ่ะติ๊กเกอร์นี่เอามาเนี่ยเนี่ยติ๊กเกอร์ Nasi น้องเอานี้ให้ให้ให้น้องให้ป้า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 เขามีน้ำพริก วันนี้มีน้ำพริก อันนี้เป็นมิ้นท์เป็นมิ้นท์ She don't want.
กินอันนี้จะเป็นน้ำพริกกับเป็นมิ้นท์คล้ายๆว่าแก้เลี่ยนข้าวนะคะ หน้าตาก็จะเหมือนกับทุกๆครั้งที่เรากินเลย ก็จะมีแตงกวา จะมีสลัด แล้วก็จะมีเครื่องเคียงแบบนี้ให้นะคะ เป็นชุดค่ะ เขาจะคิดเป็นหัวนะคะ เป็นเป็นหัว แล้วก็ถ้าเราเลือกกับข้าวเพิ่ม ก็จะมีกับข้าวเพิ่ม เช่นเป็นแกงเพิ่มเป็นถ้วยๆเอามาให้เราเลือกนะคะ รวมไปถึงปลาทอด ไก่ทอด เนื้อทอด เอ่อ ปลาหมึกทอด อะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถเลือกได้เติมได้ เขาก็จะคิดราคาเพิ่ม ในส่วนของน้ำซอส หรือที่เป็นน้ำแกงพวกเนี้ย ก็เราตักได้ตลอดเวลานะคะ ฟรีฟรีมาพร้อมกับเป็นแพ็กเกจของเขาเลย
This one is pumpkin ใช่ไหม นี่ why my rice so much by you
ราคา วันนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบริงค่ะสามคน
I thought I fat now.
เพราะว่าพวกเราเลือกปลาเพิ่มค่ะ